กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูเกมก็มีเกมใหม่มาแนะนำนะฮะวันนี้ก็เกม SNK นะฮะของค่าย SNK All Star Fighter อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะฮะเปิดทดสอบ CBT จนถึง 26 พฤษภาคมนี้นะฮะใครอยากมาลองก่อนเปิดจริงก็ได้เฉพาะ APK นะฮะสำหรับ Android เท่านั้นนะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ด้วยแล้วก็ทิ้งลิงก์ทดสอบก็ใครเล่นใน BlueStacks ต้องใจเย็นๆนะมันจะโหลดเด้งออกโหลดเด้งออกประจำมากเลยนะฮะส่วนมือถือผมไม่รู้นะ ยังไงก็ฝากร้านเติมเกมด้วยสำหรับเรานะฮะสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ของเรานะร้านเติมเกม Over Top Up นะฮะ ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมอะไรนะฮะหรือว่าตอนนี้เล่นเกมถังซานอยู่นะฮะ Power Top Up นะฮะมีโปรโมชั่นนะฮะนี่ฮะตามนี้เลยครับผม ฮะแพ็คถูกนะฮะ ถูกมากๆนะฮะแล้วก็แพ็ครายเดือนก็ถูกมากๆนะใครจะเติมแพ็คไหนก็ติดต่อทางเพจของเรานะไม่ต้องยุ่งยากในการเติมนะมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะฮะก็เติมแล้วรวดเร็วไม่ถูกแบนไม่แบนไม่โกงไม่โดนอะไรทั้งนั้นนะครับผมไม่มี refund นะฮะ แล้วก็ใครบอกว่ามาจากช่อง M2 Game นะฮะแพ็ค99ที่เราเติมรายวันเนาะก็จะลดเหลือ90 บาทนะเพราะว่าทางทีม ของเราเนาะจะขั้นต่ำ150 บาทแต่ว่า Exclusive ให้นะฮะสำหรับ มาจากช่อง M2 Game เนาะประมาณนั้นนะฮะก็แพ็คตามนี้เลยครับเห็นไหมฮะถูกมากนะฮะแพ็ค 3,700 ก็เหลือ 3,150 เนาะใครที่เล่นเกมถังซานอยู่ตอนนี้นะแนะนำเลยครับ Over Top Up นะฮะ ค่ายใหญ่ที่อยู่กับเรามานาน ไม่มีการ refund นะ แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะฮะเติมง่ายแค่เพียงทักเพจเราเนาะเราจะปักหมุดไว้ให้ข้างล่างด้วยนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่เกมถังซานอย่างเดียวครับมีอีกหลายเกมเลยนะฮะติดต่อทางทีมงานเราได้เลยนะผม มาอยู่ที่เกมนี้นะฮะกว่าจะเข้าเล่นได้โคตรนานเลยนะผม ภาพสวยมากนะฮะไป login เข้าไปนะฮะ อะไรก็ได้ครับผมที่เราสะดวกสบายนะฮะ ก็เวอร์ชั่นแรกเนาะที่เคยเปิดมานานแล้วมันก็ไม่ค่อยสวยอะภาพแต่เวอร์ชันเนี้ยภาพ แก้ไขปรับปรุงมาอย่างแบบงามมากนะฮะ ใครไม่เคยเล่นภาคนี้ต้องมาลองทดลองเอานะ อันนี้คือ Popular เอ้ยเซิร์ฟเต็มแล้วเหรอ มันเป็นเซิร์ฟทดสอบมันมีเซิร์ฟเดียวนะฮะก็เล่นๆไป นะฮะ กด skip ข้ามไปเลยนะฮะเราเลือกตัวละครอะไรเราเลือกผู้ชายนะครับผม เลือกผู้หญิงไม่ได้เดี๋ยวเป็นตุ๊ดนะฮะ แล้วก็เลือก นี่ครับผมตั้งชื่อเนาะ M2 Game นะฮะ ชื่อนี้เราใช้ประจำนะฮะ โอเคกดไลค์ในมือนะฮะ ก็จะมาที่ title นะฮะก็นี่ฮะตัวละครมาอย่างครบครันนะฮะ มาหมดทั้งแถบเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็น MC และประกาศนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะฮะ เรากดข้ามไปเลยนะครับนี่ ภาพสวยงามมาก เวอร์ชันนี้ทำมาดีมากทำแบบภาพสวยเลยแหละนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจทำไม iOS ไม่ได้ทดสอบนะฮะ น่าจะยังไม่ผ่านกฎเขาเนาะ ตอนนี้ก็มีแต่ Android นะฮะ นี่ฮะมาถึงภาพสวยอย่างนี้เลยครับคิดถึงแบบสมัยก่อนเลยนะไปหยอดเกมตามตู้นะฮะแต่ว่าภาพมันทำดีมากครับผมไอ้เหี้ยอย่างกับเกม PC นะผมดูดิ คิดถึงสมัยก่อนเลย ฮะ <laughs> คิดถึงสมัยก่อนนะหยอดตู้โชว์สาวนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมตัวละครแม่งโคตรสวยเลยนะดีกว่าภาคที่แล้วเยอะมากนะดูดิปับปับปุ๊บปับ จะเป็นเกมแนวแบบนี้เนาะเกรดมานะเกรดพลังข้างบนก็นี่ฮะ ไม่ว่าเราจะโดนตีตัวไหนก็ใช้เกรดเดียวกัน นี่เป็นไงครับภาพสวยมากนะฮะ ฉากโอเคมากครับฉากก็นะฮะ ไอ้เหี้ยแถวบ้านผมนะต้องขออภัยด้วยนะวัยรุ่นมันตีท่อบ่อยมากเลย <laughs> แล้วบ้านผมอยู่ติดถนนด้วยนะขออภัยด้วยนะ พวกนี้ต้องให้ตบกระโหลกร้าวให้ <laughs> ทอแม่งตีโคตรดังเนี่ย นะครับเราก็ชนะไปนะฮะนี่เห็นไหมภาพสวยงามมาก นะ ฉากเนี้ยน่าจะเป็นฉากของพิซซ่าไทยเนาะ ที่ช่องอะไรนะ ช่อง จำชื่อช่องไม่ได้ที่ขายพิซซ่าเนี่ยดังแล้วตอนนี้คนไทยเราเนี่ย ที่มีแฟนชื่อเทเลอร์ไทเลอร์นะฮะ กิ๊กพิซซ่า กิ๊กอเมริกาเนาะชื่อช่อง กิ๊กอเมริกากับไทเลอร์ไทยแลนด์นะผม ไปดูได้นะเขาขายพิซซ่าดังทั่วโลกเลย หน้าพิซซ่าหน้าพะแนงหน้าเสือร้องไห้หน้าข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะ เอาละครับกลับมาดูที่เกมของเราเนี่ยภาพสวยงามมากๆเลยนะฮะ นี่ปับปุ๊บปับปุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะฮะคูณ2ได้แล้วครับผม ยังใช้ skill ไม่ได้ถ้าไม่ตายนะฮะนี่ตัวนี้ตัวมวยไทย อีย่าคิดถึงบรรยากาศสมัยก่อนไหมครับแต่ตัวละครภาพสวยกว่านะฮะ ฉากอลังการมากนะฮะ เห็นไหมกระถางต้นไม้ผิวไหวอยู่นะ ไม่ได้แข็งทื่อนะผมเนาะ แล้วก็มีคนเชียร์อยู่ด้านหลัง นี่ครับ skill combo นะฮะ มาแล้วจ้า ใน BlueStacks หลุดมันหลุดออกก็หลุดเรื่อยๆนะฮะเข้าหลุด <laughs> เข้าหลุดหลุดนะฮะ เดี๋ยวก็เล่นได้นะผม นี่ฮะทำให้ตายโคตรสวยเลย เป็นไงล่ะ น้ำลายไหลย้อยนะฮะ แจ่มมากนะผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเกมMaster Kingdom นะที่ผมโอ้คุยกับแอดมินโคตรนานเลย เขาก็เลื่อนเลื่อนอยู่นั่นเลยฮะ เดี๋ยวเกมอะไรก็แล้วแต่นะยังไงก็ลองไปทักเพจของเรานะ Over Top Up นะยังไงก็เติมเงินเติมเกมได้สะดวกปลอดภัยทุกเกมอ่ะ ID บั๊กก็ยังเติมได้เลยนะอย่างนี้เขาโปรโมทนะฮะ ลองดูใครเล่นเกมไหนก็ RV ก็มีคนเติมนะมีน้องคนนึงอยู่ใน stream เราเติมRV กับ Over Top Up เรามันอย่างยาวนานและ Narok Generation X ก็มีนะฮะ เมียโฟยังมีครับผมทุกอย่างมีหมดนะฮะ ลองสอบถามที่เพจของเราได้จะมีแอดมิน คอยตอบตลอดเวลานะฮะบริการด่วนทันใจนะฮะ ท่านโอนเงินมาเราเติมให้ท่านนะฮะ ปลอดภัยแน่นอน ID ไม่มีโดน แบนแน่นอนนะฮะ เอาละครับผมเราเปิดกระชาได้ตัวนี้มานะฮะแท้ง นี่ฮะเป็นไงภาพสวยไหม ผมเห็นแล้วยังอึ้งเลยนะฮะ นี่ฮะเลเวล นี่เพิ่มเลเวลไปก่อน ใครจะเล่นจริงจังก็ศึกษาไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังเป็น CBT อยู่ครับ จนถึงวันที่26นี้นะ นี่ด่าน 1-3 ครับผม อันนี้ก็นี่นางเทกระดิกนิ้วเลยฮะผม <laughs> ไว้หนวดจิ๋มด้วยนะแถวบ้านเรียกว่าหนวดจิ๋มนะฮะ นี่ฮะเราก็ได้เข้ารอบไปเนาะใช่ปะ มันจะมีระบบเยอะเนี่ยผมชอบตรงโอ้โหฉากแม่งโคตรสวยเลยนะดู เรือขยับได้ฮะต้นไม้ข้างบนก็ยังขยับได้มันเลยทำให้แบบ เกมไม่แข็งนะฮะดูดิ auto ได้แล้วตอนนี้สบายเลยครับผมงานสบายแล้วนะ ใครมีเวลาเล่นก็อัพพลังจนเต็มนะฮะภาพสวยมากนะฮะบอกเลย ดีกว่าเวอร์ชั่นเก่าเยอะโคตรเยอะเลยฮะ เวอร์ชันนั้นภาพมันกระโลกกระโลก กระหลวยไงไม่รู้ เวอร์ชันนี้ครับดูนะฮะส skill นะฮะทุกอย่างนะฮะ มาลองได้ครับสาวก SNK นะฮะ สุดตีนเนี่ยดูดิ นึกถึงสมัยก่อนนะฮะ Street Fighter ก็ยังไม่สวยเท่านี้เลยนะ น่าเล่นมาก เนี่ยโคตรเฟี้ยวอ่ะดูดิ นึกถึงสมัยบรรยากาศสมัยก่อนๆเลย1-4ครับดูดิมันจะมีอะไรให้อีกไหม แต่ผมจะเล่นให้จบด่าน 1-10 เลยนะว่าจะแจกอะไรบ้าง หุย อะไรบึ้มๆวะ โอ้โหเห็นเต็ม <laughs> นี่ฮะดูฉากโคตรสวยเลยเป็นผมว่าเหมือนเกม PC นะ สวยกว่าเวอร์ชั่นเก่านะเยอะเลยเนาะ ใครเคยเล่นเวอร์ชันเก่าจะรู้นะฮะอันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนาะ จาก SNK นะฮะ ดูดิ ตะกี้แม่งเต็มเบ้าตาเลยนะ ยิ่งไม่มีแฟนอยู่นะยิ่งโสดอยู่ตัวนี้ ตูมเข้าให้นะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้โห เก่งเกินนะ นี่ฮะเตะเสยหน้าแตกมาแล้วมาช่วยแล้วผม ไปเยี่ยงเนี่ยดาบพิฆาตมาร ปังเรียบร้อยยังอีกนะฮะ เนี่ยสาวน้อยคนนี้แม่งดูดิ ถ้าไม่ตายนะฮะ โดนแล้วครับแทงเรา <laughs> นี่ถ้าไม่ตายตูมเข้าไปให้เนี่ย เตะอีกต่อยอีกทีถ้าไม่ตายเพกจัดไปนะฮะผมไปเยี่ยงเรียบร้อยเลย เนี่ยสุดติ่งไหม อลังการมาก จะไหวไหมวะด่าน5แล้ว <laughs> เอาแล้วครับ อุ้ยตัวหลังสุดครับบึ้มบึ้มเลย ต้องเตะน้องก่อนแล้วมั้งอย่างนี้นะฮะตัวหลังมันจะเก่งนะผม ไม่ว่าจะเวอร์ชันไหนก็แล้วแต่นะฮะ
Close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go,
นี่ฮะ
through the wastelands, through the highways,
เนี่ย
till my shadow turns to sun
ตัวหลังมันก็ มันแรงนะครับผม ดูเอานะอันนี้คือมันจะมีไอคอนอยู่นะว่าอันไหนตัวแท้งเป็นโล่อันนี้เป็นสายหมัด สายหนังสือน่าจะเป็นสายเวท ไม่เวทก็ support โอ้โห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 ท่าไม่ตายไอ้เหี้ยนี่ซาดิสสุดนะครับผม ตบจนน้องตายอ่ะ ครับอันนี้แค่ ดูนี่มันสอนอะไรไหมอันนี้แค่เลเวลเท่าธรรมดาเนี่ย โอ้ยจบ chapter แรกแล้วเหรอโคตรไวนะฮะ มันมี line up เนี่ยมี train นะฮะ นี่ฮะ advance เลยปื๊ด อุ้ย up ดาวขึ้นมาเยอะเลย เนี่ยตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ยตรง tier เนี่ยสำคัญมาก up โคตรเยอะเลยนะฮะ นี่ตรงนี้ก็ up อีกได้อีกนะฮะดูดิ พลังขึ้นมาเยอะเลย ให้ up อีกโอเคจัดไป ตอนนี้ก็ให้ไป fighter ต่อนะฮะ challenge นี่เวอร์ชัน ไม่รู้ว่าจะแถมอะไรให้หรือยัง <laughs> ก็ใครลองทดสอบยาวๆก็ลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะผมก็เอาภาพบรรยากาศมาให้ดูว่าภาพมันสวยมากๆเลยมีกดคูณ2คูณ3ได้แล้วนะเห็นไหม นี่ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูว่าเกมมันเวอร์ชั่นใหม่แล้วภาพโคตรสวยเลยนะ อลังการล้านแปดมากนะตัวนี้ ดูดิ เหี้ยดาบแม่งโคตรเท่นะอันนี้มีดาบกับเคียว <laughs> มาอีกแล้วครับผมเพียงเนี่ยสะสมท่าไม่ตายได้3ท่านะฮะ มันจะใช้ auto ของ skill ของมันเองนะฮะนี่ฮะก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวกันไปคลิปเนาะยังไงก็ฝากร้านเติมเกมนะ Over Top Up ของเราด้วยนะเติมเกมสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะฮะมีเกมเยอะแยะมากมายที่ท่านอยากจะเติมเกมไหนก็ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับผมโดยเฉพาะถังซานก็มีแพ็คเยอะๆนะฮะแพ็คหลายแพ็คนะฮะใครที่รายเดือนใกล้จะหมดแล้วก็รอเติมกับ Over Top Up ของเราได้นะฮะปลอดภัยสะดวกบริษัทใหญ่แน่นอนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะใครมาลองเล่นก็มาลองดูนะฮะลิงก์ทิ้งไว้ข้างล่างใต้ description นะฮะเจอกันใหม่สวัสดีครับ